นับใช่ไหม
หนึ่งสองสามถ่ายแล้ว <laughs> ถ่ายแล้วแล้วจังนับ
<laughs> สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง YouTube น้องจอยสาวลาวเนาะเสได้คลิปนี้น้องจอยพาทุกคนมาหาอาหารเลย โพดมาเหือพี่น้องเอ้ย
หายังน้องจอย
หากุจิเหรอฮอดหากระไดจิหรอวะ
แม่แลก็มีเสียมเหมือนกันโชว์เสียมให้พี่น้องเบิ่งเด้นี่
หากระไดจิหรอวางเช้ากว่าโตแหละพี่น้องเอ้ย
เสียมแม่แลแต่ยังบ่ทันได้พอยัง เฮาต้องมาติดตามน้องจอยก่อน
เอาคือสองขวยผู้บ่บ่เนาะขวยเดียว อื้อ ฮอดพี่น้องเลย หาแนวกินแรงก่อนเขาจะว่า
ได้จักเทื่อแหละสอนกัน
ยังบ่ได้ มันยังบ่ทันสอน
บ้ามื้อนั้นแม่ไปขุดอยู่ห้วยน่านมันคันเลย แม่ไปขุดอยู่ห้วยมื้อนั้นมันซ้อนกันได้ ตื่นแท้
พี่น้อง
ตัวผู้
ตัวจิหล่อบ่ส่วนหลายบ่ค่อยมีตัวแม่แม่ มันแกเมื่อยเมื่อยได้บ่ได้ขุดจิหล่อสองสามมื้อ ตัวนี้แม่นบ่ค่อยสวย คันแบบนี้สิเป็นตัวแม่
คือรู้จักวะ
มันอยู่หก
เอ้อ
คันสิได้มันเด้อเพราะว่ามันหกแห้งอีหลี
บ่บ่ ถ่ายบางพุ่มก่อน
มันหกแล้วมันก็บ่ได้เด้
ถ่ายบางพุ่มน้องจอยก่อน
แต่ถ้ามันมีสิทธิ์มันออกมาข้างนอกก็มีสิทธิ์ได้มันอยู่
นี่ดิควายหนึ่งน้องจอย
<laughs> มาได้ตัวแม่วางกี้นี่นะ
แล้วเจ้ารู้จักเนาะควายได้เป็นตัวแม่
ตัวนี้นะตัวผู้
อันนี้คนดูคนมัน
มันก็ไปเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่นะแต่มื้อนี้มันสุกแล้วแพนด้าออกมายาม
โอ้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 
อีหยัง
เป่าเฮ็ดหยัง
แล้วแพนด้าออกมาเบิ่งงัวเอื้อยยามมื้อแลง
ตัวผู้อีก
ตัวผู้กันแบบนี้นะ เลาะลงเนี่ยเลาะลงแขนขาเนี่ย ท่าน
จังไปทางพุ่นนะทางเป่าพุ่นทางพุ่นจะมาแล้ว
ยังท่านไป หลับไปผู้บ่เลยจะย่างลงบ่
เออ
ก็แนวได้ก็ได้ หือ
ฮะ ตื่นได้แมงงาลี่ไง โอ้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 
งู ตึ
เด้พี่น้องเอาหน่อยไหมลอย
บ่ บ่
มันมาแต่ไส
จักก็แต่ว่าย่านตกใจ
เอามันน่ะแม่ลูกเบิ่งเบิ่งแม่แลสิเอา
ตกใจมัน
เอ๊ะ
ปังได้กบติปัง
แมงอันนี้
บ่นี่
แมงมาลีใหญ่พี่น้อง
ไปได้อพี่น้องเอ้ย
เสียงมันอดแอดออดแอด
ป้าหูยังหนออันนี้ ที่มาย่ามน่ะป้าตู้สองไป
กบกบกบ
บ่แม่นกระปูไต่งอมๆอยู่
หึ โอ้ บาดแล้วกบสิมาเข้า
จื้อไว้อีกว่าแม่
อือ
แบบนี้นะที่เราสิขวัดไขว้แต่บังเอิญว่าสงสัยตอนน่ะจะอิหยังมาจีบเป็นนี้ซ้ำ <laughs>
ฮิ
ก่อนที่หล่อมาจีบกัน
แม่นบ่ มันบ่มาจีบมาเจิบดอกแม่ว่าเขาเอามันไปกินแล้ว
<laughs>
มาทางพี่
โอ้ยมันบ่มีติ
แม่แลถ่ายก่อน ถ่ายเบิ่งธรรมชาติก็เด้อพี่น้อง ธรรมชาติก็ประมาณนี้แหละ ป่าดง
แม่บ่มี
พงไพร
ไปลงทุก แม่ ไปลงทุก
มาเด้อน้องจอยอันนั้น
ใครเนาะพูดแบบนี้อีแม่ได้มี
มี
น้องผู้พี่น้องเอ้ยเราพูดที่หลอกมาว่านี่
มันเป็นไรไก่เด้อ
น่าสิ
ปังปอน
น่าสิแม่นจักพูดหอดใจเมื่อวาน
โอ้
พูดอะมีผู้แล้วแหละคุดควายไปแปะ
เลิกอีหลีเนาะ มันขุดนะ
เดี๋ยวมีผู้จังเถิง
ป้าโธ่ มีก็เก่งเด้
โอ้ยหูไปทางใดเนาะอันนี้ นี่บ่ โอ้คือเป็นปวกบ่คุดดอกคะแนนเป็นปวก เสือสิหาหูเห็นปวกสิกลายเป็น ส่องไปส่องมาคือบ่พอเห็นปวก
ห่วยมันบ่ออก เสียงหยังกะเลิงกะเลิงอยู่เถียงนั่นล่ะ
เลี้ยงไก่ของเทีย
ฮะ
เลี้ยงไก่ของเทีย
มันบ่ขวมเข้ามาเฮาแล้วบ่
แม่งมไว้อยู่จ้ะ
งม
เป่าระวังเด้อเป่า
หากมันดังแปลกๆอะ
อีปังบ่เลยอีเป่า อีปังนี่มักหางูอีปัง
เอา เก็บภาพบรรยากาศพอหอมปากหอมคอกันเนาะพี่น้อง จักหน่อยจังไปเบิ่งน้องจอยอีก จอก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 
ป้าไว้หนูก็
จอกจอก
ตัวนี้อยากคือตัวแม่ได้เบิ่งหนู
โอ้ยปานเพิ่นมาแต่ใต้ดินนำกันกับจิโล อืมพี่น้องเอ้ย ลูกสาวแม่แลขุดจิโลวับวับ
ตัวแม่อีหลี
ตอนเช้านะเฮาไปเลี้ยงงัวกับควายเนาะ
แม่นตัวแม่อีหลีแหละ
ใช่
น่ะ
เฮาเพาะกับสามีเนาะเฮาไป
โอ้ย อีหล่ออีหลีได้ตัวแม่
เออตัวแม่อะไรไปทางไหนต่อ
แถวนี้ก่อน
คือหกแท้
หกจะอยู่แถวนี้มัน
กระบากเรื่องควายจะปากเด้อพี่น้องเรื่องควายไม่แลเห็นก็บ่บอก ไม่ได้ห่วงไว้ขุดเอง
เด่นเห็นอีกแล้วสิขุดกิโลนี่
ใช่ โอ้มันหลี
เห็นหูแล้วเด้อ ลงขาหูไว้ไว้
เอาขุดออกแล้วนะเหงาก็เหงาอันนั่นน่ะ
บ่แล้วคันตัวใดก็บ่อยากตัดไม้ทำลายป่า
โพูน พูดจะสวยนะ ช่วยขึ้นอีกแล้วลูกฮะ
เอา
นั่นของนั่นชับแบบนี้เออ ใช้
ตัวผู้โอ้ยเรียบร้อย
ชับมัน
ขาดครึ่งบ่
โอ้โก้ย
ป้าจนหมุน
อ้าว
บ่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 แม่นซับ
ยังบ่ได้ชับ
อันนั้นมันซื่อ
ขามันเหีย อุ้ยมันโอนโอนนะตัวใหญ่อะลี
ๆเออ
นั่นตีดเพิ่น ดีดเพิ่นเออ
นี่อีบอดเด่นเห็นอีกเลย
คันไผมาขุดน้ำนี่สิม่วนนะพี่น้อง ป้าน้องจอยผีกป่าเลยนะพี่น้องบ่แม่นผีกหาเห็ดนะ ผีกแควที่หล่อ บูเนาป่าบูดงขุดเลยอ้าเท่า
เผื่อไม่ใหญ่ ใช่ไหม
น้องจอยเป็นเด็กกตัญญู
อุ้ย มัน
นั่น
คือบ่แม่น
ไปครอบครัวเราอะ
เป็นหูปวกได้ไหมต้น
ผู้ปวกกับบ่ขุด
หวยปวก
เด้ๆนะควายนะผู้ผู้ เด้นะเห็นบ่
เห็นแล้ว
เจ้าเห็นอยู่ไสเจ้าบ่ทันเห็นเออนั่นแหละเจ้าข่อยเห็น
นี่นะคุ้ยนะ จะคอยเห็นคุ้ยนี่
นั่นได้หูมันอ้าอ้าอ้ามันยาก
โอ้ยมันหล่นแล้วได้แม่
เออมันดอก
โอ้ยง่าย <laughs> ตั้งแต่ขุดมาหากใหม่ตัวนี้เลยง่าย <laughs> คือแข็งแค่ละดินเดี๋ยวนี้อู้
เป็นดินโพนหมองเห็ดปวกออกหัวปีได้นี่นะ
ก็ได้บ่ออกมาหลายปีเลย
บ้าปีนี้ก็ได้สามดอก
โอ้ทำมาเห็นยังซ้ำดอก
เอาไปตื่มกับหมูมัน
<laughs> หนังก่อนเด้อพี่น้อง
มันออกหัวปี
นี่ได้แม่คุ้ยหนึ่งอยู่ในนี่
เออมีลายอะไรนะพี่น้อง โอ้ย มามาคุดนะพี่น้องมาคุดนะ มาคุดน้ำน้องจอย
ถึงแล้ว
เอิ้นปะนางมาคุดกิโลสะดอกจักหน่อยนี่
อุ้ยย่านปวกครบตัวเองในเดือน
ปวกปวกมันครบเจ็บเด้อลูกเอ้ย
แม่เอ้า
เป็นไปซะละ
ขุดบักเมื่อยพี่น้อง ตัวใหญ่อีดีเนาะอุ้ย
อุ้ยว่าเอาเห็นกันดีเจ็บ <laughs> เอา
ดีแท้ เจ็บเด้
สำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไม่แรกก็สิไปขุดมันสิบ่พอแรงพอง่ายได้หากินค่ำกันยำสิแรงสิง่ายก่อน หาสองคนมันยังสิพอกินพี่น้อง แนมมาดูหาน้องจอย
หืม
<laughs> เออเก็บภาพยิ้มหวานๆของลูกสาวว่ะ ตึ๊บ
ได้บ่
หนึ่งสองสาม
แม่
พี่น้อง
แม่
นำมาเบิ่งน้องจอยน้องจอยไปเฮ็ดหยังบ่บ่บ่
ในจีหล่อสองตัว
ข้อยสิไปข้างนี่เจ้าได้หยัง
ในจีหล่อสองตัวคุณมาบักโดนโดน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
น่ะตัวหนึ่งนี่มันซ้อนกันเด่น
อ้าว
นี่น่ะ
เฮาว่าบ่ซ้อนเฮาว่าอย่าเว้ากับข้อย
เอากะ กะบ่เคยเห็นซ้อนจักเทื่อว่าคุยนี่บ่ได้
อ่ะมันเฮียงกันเด้อค่ะ
เด่น
<laughs> อ้าวสิไป
ว้าย เด้พี่น้องได้สอดกันน้องจอยคิดว่าบ่คิดว่ามันสิซ้อนได้
เอาเอามามาอ้างมาอ้าง
เอาลงเกย
ผัวมันลงเมียมันลง
เฮ้ย
อ้าวเมียมันสิไปป่า
สั่งเอาไปใส่เลย ไปพี่น้องโอเค ของเฮากันได้ต้องมีแนวคัดก็จะจีรอสิไป
อ๋อ มันจะนุนออก น้องจอยมานะพี่น้อง เบิ่งติดตามน้องจอยก่อน
บ่มีหอดคุ้ยแถวนี้มีคุ้ยสองคุ้ย
ถ่ายเลยนะ
พี่น้อง อันน่ะพอกินแหละได้เบิ่งน้องใจสีสันเป็นเสียงกำลังใจ โอ้ยพอแหละยันที่รอเด่น <laughs> พอกินแล้ว
โอ้ย
เฮาสิเมื่อเลยพี่น้องหามุ่งแรงเห็นบ่ตะเวนกำลังตกดินเลย โอ้ยฮ้อน เมื่อยหลาย เด้เขาพี่น้องเอ้ยเขากำลังสิได้เกี่ยวเลยได้ อู้ตัวบักใหญ่ กบ
กบเอ็ด
ป้าเสียงเต้น
ตวมตวม มันกินปลาขอนไปแล้ว
นี่พี่น้องเขาเจ้าพี่น้องอันนี้ เขาเจ้ายังไม่เจ้าบาลิบ่หรือเจ้าซื่อๆเจ้าธรรมดาเนาะพี่น้อง
อืมเจ้าดอหรอวะ หอมธรรมดาถ้าเฮ็ดให้แม่ใหญ่กิน
อ้า โผว่าเขางาม ในนี่
งามแม่แจ้พี่น้องเอ้ยมันอ่าง
ป้า
ไป
เขาสิอย่างขึ้นทางไหนแม่
ไปทางสุดไหนหน้าไปแล้ว
พักกันแย่งกันงามพอดีนี่แม่หญ้านี่พอดีแล้วนี่
บ่ได้ถ่ายลอยนะ
แม่หญ้านี่พอดีแล้วแม่พอดีแบบว่าเฮาไว้ให้เฉพาะงัวกินตอนที่เขาเกี่ยวข้าวแม่
อืม เขาสิเป็นดอกอันนั้นบ่แมงวันบ่
จัก
สิเป็นอันนี้วะพ่อยังบ่มาเบิ่งเลย
เออตัวนี้คือบ่อยากปานใดมานะพระโขอันนี้เนาะ